อี พี ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการสร้าง head กระดาษนะครับของเอ่อการเขียนแบบนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่คำสั่งของเอ่อตัวของ new ครับ และก็เลือกไปที่ title box นะฮะ เลือกไซส์กระดาษ เอ สาม ครับ อ่านี่เราได้ไซส์กระดาษ เอ สาม ละเดี๋ยวเราจะสร้างโดยการขีดเส้นเนาะขีดเส้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ offset ข้างละหนึ่งเซนนะครับนะเราใส่ ตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะฮะ สิบมิล เนาะคราวนี้เราต้องการให้มัน offset ข้างในเราใส่เครื่องหมายลบครับ ถูกไหมตีกรอบก่อนถูกไหมครับ ด้านข้างนี้เราเผื่อเย็บเล่มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเยอะหน่อยฝั่งนี้อาจจะเป็น ยี่สิบมิลเนาะนะถูกไหมครับเผื่อเย็บเล่มไงถูกไหม ที่เหลือก็เป็นกระดาษงานถูกไหมครับจากนั้นแล้ว กำหนด heading ครับ อาจจะวัดมาห้าสิบ เนาะ เขียน heading ขึ้นมานะครับ ก็แบ่ง segment ไปทีละช่องเนาะหลักๆการแบ่ง segment ก็แล้วแต่ความต้องการของออฟฟิศนะครับว่ามี organize หรือคนที่ดำเนินการหรือรับผิดชอบในโครงการนี้มีกี่ท่านก็ใส่ลงไปนะครับหลักๆก็จะมีมีสถาปนิกถูกไหมฮะ มีสถาปนิกวิศวกรนะครับ มี กลุ่มของคนเขียนแบบนะ คนที่เขียนแบบเป็นใครนะเอาหลักๆง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ จากนั้น ก็จะมีช่อง ของส่วนที่เป็น ชื่องานนะครับชื่องานแล้วก็จะมีชื่อชีตถูกไหมฮะอาจจะมีสเกลเพิ่มอีกหน่อยนะ นะครับอาจจะมีสเกลเพิ่ม นะครับ เนาะข้างบนก็จะมีชื่อโครงการชื่อลูกค้าล่ะนะครับ เนาะแล้วก็อาจจะมี title ขององค์กรอะไรว่าไปนะครับ พอเราตีช่องได้ตามนี้แล้วนะครับก็ใส่เทคลงไปปกติเลยฮะ เช่นลูกค้าถูกไหมครับหรือ owner นะฮะเราใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับปรับสเกล ของ text นะโดยการ edit type เลือก duplicate นะครับ ปรับไซส์ลงมาให้เล็กหน่อยครับเอาสักหนึ่งเซน หนึ่งมิลนะฮะโทษที เนาะแล้วก็ปรับตรงนี้มาเป็นหนึ่งมิลครับ จากนั้นแล้วก็ selection text เลือก type ถูกไหมครับ เล็กลงมาแล้วเล็กไปไหมถ้ายังเล็กไปอยู่เราเพิ่มใหม่ก็ได้นะฮะ duplicate เพิ่ม เพิ่มเป็นสองมิล ใส่ตรงนี้สองมิล นะดีขึ้นนะครับ จากนั้นเราอาจจะใช้ text ตัวนี้ทำงานต่อเนื่องได้เลยนะดึงซอสให้มันพอดีกับงานครับ เนาะ copy ลงมาก็จะเป็นชื่อลูกค้าถูกไหมฮะ ชื่อ owner ต่อมาลงไปอีกครับ Interior Designer ถูกไหมฮะ หรือบางที่อาจจะใช้เป็น Designer ก็ได้ Designer เป็นใคร ถูกไหมครับ คอนเทนต์เราตอนนี้อยู่ที่งาน Interior นะครับ เพราะนั้นผมอาจจะไม่ได้ลง Organize ของหน่วยงานอื่นนะฮะ Copy ลงมาอีกนะครับ ก็อาจจะพูดถึง Drawing นะฮะ by นะครับเนาะ จากนั้นก็จะมาในส่วนของอะไรครับ ตรงนี้อาจจะปรับเป็น device ก็ได้นะ revision ปรับเป็น revision นี้ก็ได้นะครับ เนาะแล้วก็ตีเส้นนิดหนึ่ง เพราะอาจจะมีการปรับแก้นะครับในภายหลังเนาะเราจะได้สามารถลงบันทึกในชีตนั้นได้เลยนะครับ Copy ลงมาได้เลยทำเผื่อทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเป็น sheet name ถูกไหมฮะ ชื่องานเนาะ sheet name นะครับ แล้วก็มาเป็น sheet number นะฮะถูกไหมนะครับ เรียบร้อยเนาะนะฮะข้างบนก็อาจจะใส่ชื่อบริษัทอะไรว่าไปนะครับนะได้หมดนะครับแต่จริง sheet number นี่ช่องเยอะไปนิดนึงนะปรับมาหน่อยครับ โอเคนะครับ พื้นที่เหลือตรงนี้ให้ blank คือถ้าอย่างงานสิงคโปร์ที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับเราก็จะ blank ข้างบน heading ไว้จริงๆจะ blank ไว้ค่อนข้างเป็นหนึ่งในสามเลยเพื่อใส่สเปคลงไปในนี้นะครับเวลาดูงานแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีสเปคอยู่ตรงบริเวณในสล็อตของ hit เอ่อของตัว heading นี่แหละนะครับ อยู่ไปทุกหน้าเลยนะจะได้ไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะมันก็ทำให้ทำงานค่อนข้างง่าย ช่องพวกนี้บีบได้อีกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเขียนชื่อผู้รับผิดชอบลงไปมันไม่ได้เยอะมากนะส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งท่านต่อหนึ่งสล็อตอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่าโครงการหนึ่งอาจจะดีไซเนอร์หลายคนก็ก็ใส่เพิ่มไปนะอาจจะใหญ่หน่อยก็ก็ได้นะครับ ไม่แปลก โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มันจะมีพื้นที่ว่างครับเนาะเราก็จะใช้ Auto Text ในการทำงานนะครับ โดยการเลือกลงไปอย่างเช่น Client หรือว่า Owner เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ Auto Text ใส่เพิ่มลงไปได้นะ มันจะมี Auto Text ที่ชื่อว่า Client นะครับ Client ลูกค้า นะ apply โอเคเนี่ยก็จะกด Client ขึ้นมา เราเลือก heading ของ Client โดยการปรับ text นะครับ duplicate ให้เป็นไซส์เบอร์เดียวกัน จากงานก็คือประมาณ สอง มิล จริงจะปรับ หนึ่งจุดแปด ก็ได้นะครับ ให้มันเล็กลงไปกว่า heading นิดหน่อยนะฮะ เนาะ จากนั้นเสร็จแล้วคลิก client name ครับ เลือก type ที่เราตั้งไว้ ดึงสล็อตให้มันเต็มเต็ม อ่านะครับ นี่คือ client นะครับ ตั้งเป็น auto text ไว้ จากนั้น copy มาอีกครับ designer นะ designer อันนี้ก็ไป change เอา client ออกครับ ไปเลือก designer มาใส่แทน designer นะครับ เขียนแบบเป็นใคร เนาะ ก็แก้ไขโดยการ ไปเลือก drawing by มาใส่แทนฮะ เอา designer ออก เห็นไหมครับ ไม่ยากนะ revision นะ วางลงไปก่อนนะครับหนึ่งสล็อต เนาะมันจะมีตัวบอก revision อยู่นะครับ revision ที่เป็นแบบลักษณะของ เอ่อ มันจะมี revision ที่เป็น current มี description ใช่ไหมฮะ มี date เนาะ เราเอา date ใส่มาก่อน อันแรกข้างหน้า นะครับเผื่อมีการปรับแก้ในอนาคตเนาะ คราวนี้เวลาพิมพ์ในตัว text นี้มันค่อนข้างดูยากครับ เราพิมพ์ลงไปเป็น อืม เป็นตัวย่อของข้อความนะครับ xx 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 นะ เราพิมพ์ย่อๆอย่างนี้ไว้ก่อน มันจะได้ดูว่าสล็อตพอไม่พอนะครับ อ่า ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เนาะ จากนั้น copy ชุดนี้ออกมา นะครับ คลิก edit นะครับ ปรับตรงนี้เป็น description ซะ ไปเลือกเป็น current revision description นะครับ เนาะ เรียบร้อย โอเค นะครับ อันนี้ เราเลือกแค่ อันเดียวนะฮะ แล้วก็ copy ได้เลยครับ คือ revision พวกนี้เวลามันไปใช้บน โปรเจกต์เนี่ยมันยังไม่โชว์นะครับ มันยังไม่โชว์ จนกว่าเราจะสั่ง การ revision นะครับนะแต่เราทำเผื่อไว้ก่อน นะ ประมาณนี้นะครับ ช่องสุดท้ายนี้ไม่ต้องนะ ช่องสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราอาจจะขอนิดนึงนะครับ ขอให้ใส่เป็น เดทแล้วกัน เป็นวันที่ แก้ไขลงมานะครับ เนาะแล้วก็ดึงสล็อตเข้ามา Copy ข้างล่างลงมาครับ อันนี้ปรับให้เป็น center เลยนะฮะ อยู่กึ่งกลางเลย Edit Label นะครับ ปรับให้เป็น Date Time นะครับ ในนี้มันจะมีคำว่า Date Time อยู่ Date Time นี่มี สอง แบบ เป็น Date Time แบบ Stamp กับเอ่อ Date Time ที่ใช้เป็น Issue จึงเลือกได้นะครับว่าจะใช้แบบไหนเนาะ คือถ้าเป็น Date Time แบบ Issue เนี่ย ขอดูก่อนนะครับ มันอยู่ช่วงล่างๆหรือเปล่า Organize Site X Date Project อ่ะ ถ้าเป็นแบบ Issue นี่คือมันจะ show up นะครับ เนาะ ตอนที่เราทำการอัปเดตหรือส่งงานนะครับ ตอนนั้นใช้เป็นตัวนี้ดีกว่านะ โอเค ชื่อของ name เนาะ name นี่จะปรับลงมาข้างล่างนิดนึงนะฮะ เพราะพื้นที่เนี่ยมันน่าจะบีบเข้าสเกลได้หน่อย นะครับ แล้วก็เอา text ลงมา วางไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็วางไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสเกล ก็เลือกเป็นตัวสเกลเข้ามาใส่นะครับ เอาชีตออกไป โอเค มันจะปล่อยเป็นหน่วยแบบนิ้วช่างมันนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันไปปรับของมันเองนะครับ อันนี้ก็แก้เป็นสเกล เนาะ โอเค จากนั้นต่อมานะครับ sheet number sheet number นี้ไว้ข้างกลางเลยนะฮะ ขอเทคใหญ่หน่อย sheet number เนี่ย edit ครับ แล้วก็เลือก sheet number มาใส่ อืม นะฮะ ส่วน sheet name ก็เช่นเดียวกันนะครับ edit แล้วก็เลือก sheet name มาใส่นะครับ โอเค เนาะ นะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะฮะ ส่วนตัวของ Project Number นะครับ จริงๆ พวกนี้ยังบีบได้อีกนะฮะ อย่าง อย่างดีไซเนอร์เนี่ยบีบได้ บีบลงมาอีก นะครับ Client บีบได้อีกครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ใส่ชื่อโปรเจกต์ได้ นะฮะเราก็ copy ชุดนี้ขึ้นไปเลยก็ได้ครับ เนาะเป็น อันนี้แก้ไขเป็น project address ไป นะก็คือ location นั่นแหละนะฮะไม่ง่าย นี่เราเขียนเป็น location นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็น ชื่อโครงการใช่ไหมครับ project number โครงการอะไรนะ นี่เราก็ edit อีกครับ เป็น project name ถูกไหมครับ เอา number ห้อยท้ายไปเลยก็ได้นะฮะ เนาะเอา number ห้อยท้ายด้วยการกดเบรกเคาะ จริงๆส่วนใหญ่เขาจะเอาเลขขึ้นก่อนบ้าง เอาเลขขึ้นก่อน อันนี้ก็ลงเนาะ ได้เหมือนกันนะครับ โอเค พอได้ทุกอย่างครบแล้วครับ ก็โหลด to project เข้าไปครับ อาจจะเซฟชื่อก่อนนะครับเนาะเซฟเป็น head interior เนาะ เอ สาม นะครับ เซฟเป็น family ก่อน เมื่อเซฟแล้วก็โหลด into project เข้าไปครับ โดยการโหลดแบบปิดไปเลยก็ได้นะฮะ โหลดเข้าไปที่โปรเจกต์ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเซฟงานก่อน ครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับ เราได้ปกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา add new sheet อีกทีนะครับด้วยการคลิกขวาที่คำว่า sheet นะ แล้วก็เรียกคำว่า head interior เอ สาม เพิ่มขึ้นมาครับ เห็นไหม เราก็จะได้หน้าปกนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้การการ read new sheet เนี่ยมัน add ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ข้อดีของการที่เราฝัง label ไว้นะครับ มันจะมีประโยชน์ตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์แก้ทุกหน้านะครับ เราจะแก้ไปที่ Project Information ทีเดียวเลยนะครับ มันก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดเนาะอ่ะสังเกตดูตรงนี้ดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเรียกตั้งแต่ location project name นะครับอ๋อ project name ผมยังไม่ได้แก้นะขอแก้นิดนึงนะ วิธีแก้คือคลิกไปที่ head นะครับ แก้ตรงนี้เป็นชื่อเป็น project name นะครับ เนาะ project name นะครับ ชื่อโครงการนะนะครับ คราวนี้ส่งกลับไปอีกทีครับ โอเค อ่ะแก้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะแก้ไขให้ heading เนี่ยมันรันทุกๆ head เหมือนเหมือนกันนะครับ เราจะไปที่ตรงนี้เลยครับ ไปที่คำสั่งของ manage นะฮะ มันจะมีคำว่า project information อยู่นะครับ คลิกไปที่ project information ครับ มันจะมีข้อมูลให้เรากรอกข้อมูลของโครงการครับ เช่น วันที่เราจะทำการส่งแบบของโครงการนี้นะครับ เราระบุไปได้เลยนะครับ เช่น วันที่ สิบสาม นะครับ เนาะ เดือน สิบ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เนาะ โปรเจกต์สถานะยังไม่ต้องใส่ครับ เพราะเราไม่ได้ลงไปใน head title เราไปที่ลูกค้าเลยครับเนาะ K H U N คุณใหญ่ถูกไหมฮะ Drawing Code ชื่อตามที่เรา set up ไว้นะครับ เนาะ เอ่อ บี เค เค ครับ กรุงเทพ Project X Date เนี่ย เอ่อ เราพิมพ์ไปเลยครับ บี เค เค Thailand เนาะ กดโอเคครับ แล้วก็ Project Name นะครับ ก็คือเป็น Condominium นะ เอ บี ซี ว่าไปนะครับ Project Name ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ Information เราใส่ค่อนข้างครบนะฮะ เห็นไหมฮะ จากนั้นแล้วกดโอเคครับ น่าเห็นไหม ข้อมูลหลักๆปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกไหมฮะ ส่วน Designer นะครับ กับตัวที่เป็นลักษณะของคนเขียนแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับตรงนี้ครับ มันจะเป็นคำว่า Designer อยู่เนาะ เราเพิ่มโดยการพิมพ์ลงไปเลยครับเนาะ A B C อ่ะง่ายๆแล้วกันนะครับ A C B เอา A B C ดีกว่านะครับ แล้วกด Enter Apply ครับ เห็นไหมชื่อเปลี่ยนละ ไปกลุ่มคนที่เขียนแบบครับ แล้วก็ปรับเหมือนกัน Drawing ถ้าไม่มีก็พิมพ์เลยครับ D E F อ่ะผมเขียนย่อๆอย่างนี้แล้วกัน Enter กด Apply ครับเรียบร้อยครับเอาไปดูแผ่นต่อไป แผ่นต่อไปเราจะเห็นว่า Designer กับตัว Drawing ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ก็ไม่ยากครับ แค่คลิกลงไปนี้ เลือกลงไป Apply เนี่ยจบละ เห็นไหมครับ ส่วนพวกนี้มันจะอ่านตามเอ่อ type name นะครับ เช่นผมปรับตรงนี้เป็นคลิกขวา rename นะครับ เป็นมาตรฐานการติดตั้งนะครับ ก็อาจจะเป็น เอส ที ดี ถูกไหมครับ ย่อๆ เอส ที ดี หนึ่งนะตรงนี้ก็จะปรับให้ด้วยเห็นไหมนะครับ ส่วนตัวของสเกลงานมันยังไม่เข้ามานะครับ มันเลยไม่โชว์ เดี๋ยวถ้าเกิดเราดึงงานเข้ามาแล้วเนี่ย สเกลมันจะโชว์โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวของ sheet number ครับ มันก็จะ run ตาม ตัวของ sheet number ที่เรา run ตรงชีตอยู่แล้วนะครับเนาะจะเห็นว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันจะอัตโนมัติมากนะครับ สะดวกสบายนะครับ มี label อัตโนมัติ ช่วยให้เราสามารถ run หน้ากระดาษได้ง่าย ๆด้วยนะครับเนาะแม้กระทั่ง revision นะครับเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงวิธีการทำต่อไปนะครับใน revision นะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการสร้าง heading สำหรับเขียนงานครับ สร้างกระดาษสำหรับเขียนงาน เอ สาม นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าต่อไปครับ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำ format อื่นๆเพิ่มสำหรับงาน interior ครับ